ยินดีต้อนรับสู่การสำนึกรู้คุณสุขภาพ คิดถึงขาและเท้าทั้งสองข้างของคุณ ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยให้ไปไหนมาไหนได้ในชีวิต คิดถึงทุกสิ่งที่คุณใช้ขาทำ เช่นการทรงตัว การยืน การนอน และการออกกำลังกาย การเต้นรำ การปีนบันได ขับรถ และยิ่งไปกว่านั้นคือปาฏิหาริย์แห่งการเดิน ขาและเท้าทั้งสองข้างของเราทำให้เราได้เดินไปรอบบ้าน เดินไปห้องน้ำ ไปห้องครัว หยิบเครื่องดื่มเย็นๆแสนอร่อย เดินขึ้นรถ ขาและเท้าช่วยให้เราได้เดินไปรอบๆร้านค้าต่างๆ เดินไปตามท้องถนน เดินเข้าไปในสนามบิน และเดินไปตามชายหาด ความสามารถในการเดินให้เสรีภาพเรา ให้เราได้เพลิดเพลินกับชีวิต ขอบคุณขาและเท้าทั้งสองข้าง คิดถึงแขนและมือทั้งสองคู่ของเรา สิ่งของจำนวนมากมายขนาดไหนที่เราหยิบจับและถือไว้ในหนึ่งวัน มือของเราคือเครื่องมือสำคัญของชีวิต เป็นมือที่ใช้ตลอดทั้งวันไม่มีเวลาหยุด มือจะทำให้เราได้เขียนหนังสือ กินอาหาร ใช้โทรศัพท์ อาบน้ำ แต่งตัว ใช้ห้องน้ำ หยิบสิ่งต่างๆ เราก็ถือไว้ ทำทุกสิ่งให้เรา ถ้าไม่มีมือ เราต้องไปคอยขึ้นอยู่กับคนอื่น ให้เขาทำโน่นทำนี่แทนให้ ขอบคุณ แขน มือ และนิ้วของฉัน คิดถึงประสาทสัมผัสอันน่าทึ่งสิ ประสาทสัมผัสแห่งการรับรู้รสชาติ ให้เราได้เพลิดเพลินอย่างยิ่ง ได้ลิ้มรสอาหาร แล้วก็ดื่มน้ำผลไม้ น้ำเปล่า น้ำต่างๆในชีวิต หลายต่อหลายครั้งตลอดทั้งวัน เรารู้ดีเวลาเราเป็นหวัด เราจะสูญเสียประสาทสัมผัสในการลิ้มรส จนบางความสุขในการกิน การดื่มหายไป เมื่อไม่รู้รสชาติของอาหารและเครื่องดื่ม มันคงแย่มากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นขอบคุณประสาทสัมผัสแห่งการรับรู้รสชาติอันน่าทึ่งของฉัน ประสาทสัมผัสแห่งการรับกลิ่น ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการได้กลิ่นหอมหวานของชีวิต กลิ่นดอกไม้ น้ำหอม ผ้าปูที่นอนสะอาดสะอาด อาหารที่กำลังปรุงร้อนๆ ไฟที่กำลังลุกโพลนในคืนหนาว อากาศในฤดูร้อน หญ้าที่เพิ่งตัดสดๆใหม่ๆ กลิ่นดินหลังฝนตก ขอบคุณประสาทสัมผัสแห่งการรับกลิ่นอันยอดเยี่ยมของฉัน ถ้าเราไม่มีประสาทสัมผัส เราไม่มีวันแยกแยะได้เลยว่าอะไรร้อน อะไรเย็น อะไรนุ่ม อะไรแข็ง หรืออะไรเรียบ อะไรหยาบ texture เหล่านั้นเราจะไม่สามารถสัมผัสได้ เราจะไม่สามารถรู้สึกถึงวัสดุใดๆ หรือแสดงความรัก การรับความรักทางกาย ประสาทสัมผัสทำให้เราสัมผัสใครๆได้ ด้วยการกอดให้อุ่นใจ การรู้สึกประสาทสัมผัสของมือมนุษย์อีกคนนึงเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ขอบคุณประสาทสัมผัสอันมีค่าของฉัน คิดถึงปาฏิหาริย์แห่งดวงตา ซึ่งทำให้เราได้มองเห็นใบหน้าของคนที่เรารัก เพื่อนๆ ได้อ่านหนังสือ อีเมล ดูโทรทัศน์ ดู YouTube มองเห็นความงามของธรรมชาติ และที่สำคัญที่สุดมองเห็นเส้นทางตลอดทั้งชีวิตลองปิดตาสักชั่วโมง และพยายามทำสิ่งที่เราเคยทำให้เป็นปกติสิ แล้วเราจะรู้สึกขอบคุณดวงตาของตัวเอง ขอบคุณสำหรับดวงตาที่ทำให้ฉันได้มองเห็นโลกอันสวยงามนี้ มองเห็นทุกๆสิ่ง คิดถึงหูของเรา ซึ่งทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองและของคนอื่นๆ ทำให้เราได้คุยกับใครๆได้ ถ้าไม่มีหูและประสาทสัมผัสแห่งการได้ยิน เราจะใช้โทรศัพท์ได้ยินดนตรี ฟังวิทยุ ได้ยินคนที่เรารักคุย ได้ยินเสียงสรรพสิ่งในโลกไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอบคุณการได้ยินของฉัน การใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีสมอง ซึ่งคอยประมวลผลข้อมูลมากกว่า 1 ล้านข้อมูลต่อวินาที โดยผ่านประสาทสัมผัสทุกส่วนของเรา เป็นเพราะสมองที่ทำให้เราได้สัมผัสแล้วก็ประสบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต ไม่มีนวัตกรรมใด เทคโนโลยีใดที่จะลอกเลียนสมองของเราได้ ขอบคุณสมอง ความคิด จิตใจอันงดงามของฉัน คิดถึงเซลล์จำนวนแสนแสนล้านเซลล์ที่กำลังทำงาน โดยไม่มีเวลาหยุดพักตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน เพื่อสุขภาพ ร่างกาย และชีวิตของเราสิ ขอบคุณเซลล์ต่างๆที่ทำงานได้อย่างเป็นปกติคิดถึงอวัยวะที่ช่วยดำรงชีวิตของเรา กำลังกลั่นกรอง ทำความสะอาด และทำทุกสิ่งในร่างกายให้ใหม่เอี่ยมอย่างต่อเนื่อง กับข้อเท็จจริงที่ว่า อวัยวะเหล่านี้ต่างทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องคอยนึกถึง คอยสั่งการ แต่เขาก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์เพียบพร้อมแต่ที่ปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าประสาทสัมผัสใดๆ อวัยวะใดๆ ระบบใดๆ หน้าที่ใดในร่างกาย ก็คืออวัยวะที่เป็นหัวใจ หัวใจของเราดูแลชีวิตของอวัยวะอื่นๆ และเพราะหัวใจนี่แหละที่รักษาชีวิตให้ไหลเวียนไปทุกส่วนในร่างกาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรง มีสุขภาพดีของฉัน และด้วยความสามารถของสุขภาพนี่เอง ที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณความแข็งแรง และสุขภาพที่เพียบพร้อมสนับสนุนร่างกายจิตใจ ให้เราสามารถทำเป้าหมายของเราได้สำเร็จ ขอบคุณทุกๆส่วน ทุกๆอวัยวะ ทุกๆระบบหน้าที่ที่ทำงานได้อย่างเป็นปกติ สนับสนุนเป้าหมาย และการมีความสุขความมหัศจรรย์แห่งชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ